สวยโอเคว่าคลิปนี้กูไปแล้วผม เจอกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันลงจากเรือไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเอากูลืมวิธีลงจากเรือโอเคสวัสดีคนดูนะครับวันนี้ผมลาวันนี้เล่นเกม Minecraft นะครับใน Minecraft Mod เอาชีวิตรอดนะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับก็คือ EP แรกนะครับก็กูพูดไว้ว่าไงนะก็คือเราจะ ทำรั้วรอบหมู่บ้าน NPC กันนะครับเพื่อไม่ให้ NPC เนี่ยมันตาย เราจำเป็นต้องแลกของกับมันในอนาคตนะครับเรามันค่อนข้างสำคัญเลยขั้นแรกเราก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้ไม่เพียงพอเรามีแค่รั้วเฉยๆมันไม่พอแบบผมว่า แล้วมันก็ต้องการไอ้นี่ด้วยนะเราต้องการท็อตด้วยนะครับเพื่อจะทำให้หมู่บ้านมันสว่างขึ้นซอมบี้จะได้ไม่เกิดข้างในนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราล้อมไปแล้วก็จริงนะครับแต่บางทีแม่งซอมบี้แม่งไปเกิดข้างในก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องการท็อตไว้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้แม่งจะข้ามอีกแล้วไอ้ กูเพิ่งเปิดนะเว้ยโอเคตัดไปสัก32นะครับ32บล็อก ประมาณนั้นนะครับก็คือครึ่งชุดเอารั้วมาสักประมาณชุดครึ่งก่อนแล้วกันนะครับโอเคแล้วนี้เราต้องเก็บมาด้วยนะครับผมจำได้ว่ามันสามารถทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติได้นะครับเพราะว่าผมลง mod ไอ้นี่ไปนะครับอย่างที่บอกนะแต่ตอนนี้ยังทำไม่เป็นนะพูดไว้ก่อน <coughs> เผื่อได้ทำนะครับในอนาคต เก็บของอะไรอยู่วะต้องใช้อะไรอยู่วะ ประมาณนี้นะครับแล้วคราฟไปก่อน อู้เยอะนี่หว่ามาบ โอ้ชุดครึ่งนะครับโอเคพอดีตามที่กูต้องการไม้ที่เหลือก็เอาไว้ก่อน ไม้ที่เหลือมาคราฟท็อตดีกว่าวะปั๊บสัก24อัน คราฟเป็นแท่งไม้นะครับเอ้าหาย เอ้าอ๋อนี่ไงอ๋อกูตกใจหมดไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันหายแล้วที่แรกอะโอเคตอนนี้เราต้องนอนไปก่อนนะครับ โอเคเช้าแล้ว ตอนนี้ผมหาท็อตไม่ได้เลยว่ะคนดูผมหาถ่านไม่ได้นะครับ ถ่านเป็นตกลงไปเหมืองอ่ะแต่แถวนี้แม่งไม่มีเหมืองอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้อาจจะมีนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเหมืองให้เราก็ได้ กูขอเช็คแป๊บหนึ่ง อ๋ออย่างน้อยก็มีถ่าน อย่างน้อยก็มีถ่านอยู่แหละถึงมันจะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาแล้วกันเอาไว้ก่อนไม่แน่นะครับเราอาจจะต้องได้เดินไปตรงนู้นต่ออีกสักหน่อยนึงเผื่อมันมีเหมืองให้เราไงเราจะได้เอามาเลย แกะระหว่างทางกูเก็บมาหน่อยแล้วกันมันจำเป็นอ่ะ ก็ไม่อยากฆ่านายหรอก แต่ขนมึงแม่งมีค่าว่ะ เฮ้ยตรงนี้อาจจะเป็นเหมืองใหญ่ก็ได้นะเห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ยอ๋อ <laughs> แม่งน่าจะเล็กจริงๆกันแหละโอเค NPC นี่มึงมากองอะไรกันอยู่ตรงนี้เพื่อน ฮัลโหลมึงไม่เข้าไปในนี่ล่ะไม่เข้าหมู่บ้านตรงนี้เหรอผมจะเริ่มดักมันตั้งแต่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรของเรามากนะครับเอ้ยผมว่าชุดครึ่งนี้ไม่พอว่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ล้อมรั้วก่อนแล้วตรงนี้ก็ต้องตัดออกด้วยนะครับเพราะว่ามันกระโดดขึ้นมาได้โอ้ดูหมู่บ้านนี่ว่ะ หมู่บ้านแม่งใหญ่ว่ะ จะล้อมยังไงให้หมดวะเนี่ย เอาแค่บ้านไม่กี่หลังก็พอมั้งกูว่าเดี๋ยวเราค่อยมาแก้เอาทีหลังนะครับอย่างเช่นว่าไอหมู่บ้านตรงเนี้ยผมขอเช็คแป๊บมันมีคนอยู่ไหมวะ ถ้าไม่มีอยู่นี่เรารื้อออกได้เลยมั้งเพราะเราต้องการแบบพื้นที่ประหยัดประหยัดหน่อยตรงนี้ก็ตัดออกเลยนะครับเดี๋ยว NPC แม่งเหลี่ยมโอเคไม่น่าจะมีตัวอะไรเข้ามาได้นะครับ แค่นี้แหละ เอ้ยแม่งไม่พอแน่เลยว่ะผมน่าจะคราฟมาเยอะกว่านี้ต้นไม้ตรงนี้ก็ตัดออกเลยแล้วกันแม่งเสียเวลาว่ะเราจะเอาเวลาไปลงเหมืองกันนะครับคลิปนี้เพราะเราต้องแบบว่าเราต้องไปหาแร่นะครับเราต้องลงเหมืองไปหา redstone นะครับเพราะผมจะเอา redstone มาทำเป็น stand เพราะตอนนี้กูเซียน stand มากคืออยากได้ไม่ไหวแล้วตอนนี้กูต้องตัดตรงนี้ออกก่อนมันจะเปลืองไง มึงอย่าออกไปนะNPC เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้ามาก็ได้นะครับ มันเอาง่ายๆอยู่แหละกูไปลง mod ถือ NPC ไม่ได้ไหมวะเอ้ยมันขาดอยู่หน่อยนึงเนี่ยโอ้โห เอาไงดีวะแล้วแม่งอยู่ข้างนอกกันด้วยนะประเด็นน่ะโอ้เพื่อน ฮัลโหลไปอยู่ตรงนั้นทำไมกันเดี๋ยวผมเอ้ยผมจำไม่ผิดมันมีกระดิ่งอยู่นี่หว่า ไอเนี่ยระฆัง กระดังเป็นกระดัง <laughs> ระฆังเป็นการเรียกว่า NPC เข้ามานะครับเข้าบ้าน ไม่เข้าอ่ะ คนตีนกูละ เข้าไม่เข้ากูไม่รู้แหละโอเคตรงนี้นะครับรั้วให้มันเข้า เดี๋ยวเนี่ยพออยู่มั้งเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ว่ะผมต้องเอามันเข้ามาก่อนว่ะทุบเตียงตรงนี้ออกก่อนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวทุบอาชีพออกก่อน ลืมไปพวกนี้มันจะอยู่เพราะอาชีพนะครับมึงไม่มีอาชีพแล้วเพื่อน มึงกลับเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เอ้ยตรงนี้แม่งยังมีอีก แม่ง กูเบิร์ดสักทีมึงเข้าไปเข้าหมู่บ้านดิเพื่อนมันไม่ยอมเข้าคนดูกูต้องทำไงวะเนี่ยกูไม่สนนะกูเอาท็อตออกก่อนออกไป อย่าเข้ามา อุดไว้เลยแล้วกันไม่ต้องเข้ามาโอเคนะครับถ้ามันเข้าบ้านตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะเอาวิ่งไปเข้าตรงนี้แทนนะครับแล้วแต่ต้องรอมันค่ำก่อนว่ะ เราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับรอมันค่ำจะได้ปิดขังมันพอดีเนี่ยมีตัวนี้ที่เชื่อฟังนะครับสองตัวเนี้ยโอเคเราไปจัดการตัวข้างหลังดีกว่านะครับไอ้สองบ้านข้างหลังเนี่ยออกมาดิเพื่อน ไม่ต้องเข้าไป สวยเอาเตียงออกมาเลย อ่ะเอาท็อตออกมาด้วย เดี๋ยวท็อตไม่พอไงเดี๋ยวเราค่อยมาระเบิดทิ้งก็ได้นะครับตรงนี้มันเดินไปไหนแล้ววะไอตัวเมื่อกี้เนี่ย อ๋อนี่มันจะเข้านะครับมันพยายามเข้า เข้าไม่ได้อ่ะ เข้าไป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  เข้าไป ตรงนี้ ฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวไอ้พวกบ้านแล้วฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับ นี่เอ้ยมันเริ่มเข้ามาหมดแล้วสวย เข้ามา เข้าไปเพื่อน โอเคสวยกูต้องไปปิดข้างหน้าแล้วกูต้องไปปิดข้างหน้าก่อนแม่งต้องทำเวลาครับต้องทำเวลาหน่อย ต้องอย่างนี้โอเคปักท็อตนะครับเพื่อไม่ให้ผีเกิด ปักอ้อมหมู่บ้านเลยแล้วกันโอเคเหลือท็อตข้างนอกอยู่อันนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาก่อน ปักตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคตอนนี้ NPC มีกี่ตัวเราขอนับก่อนแล้วกันจะได้แบบว่าวางถูกๆอ่ะอันนี้1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว6ตัว7ตัวนะมาตรงแถวๆนี้แหละประมาณ6ตัว7ตัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะ วางเตียงนี้แหละนะครับถ้าจะนอน ต้องนอนตรงนี้ด้วยเพื่อน โอเคผมเอาบล็อกอาชีพของมันออกก่อนนะครับตอนนี้ เตียงมันไม่พอว่ะเหลืออีก2ตัว บล็อกอาชีพแป๊บนึง วางนี้แป๊บใครจะมาไอ้บล็อกอาชีพเดี๋ยวค่อยวางดีกว่านะครับเดี๋ยวไปวางในบ้าน ถ้าใครเข้ามาเดี๋ยวมันก็คงจะเปลี่ยนอาชีพเองแต่ตอนนี้เราต้องนอนก่อนนะแม่งค่ำแล้วโอ้กว่าจะไปถึงจุดนี้ได้ โอเคมาเอาท็อตตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ท็อตตรงนี้มันเยอะดี ผมรู้สึกว่าหมู่บ้านมันยังสว่างไม่พอไงโอ้ย creeper บอกแม่งเฮ้ยเกือบอีก แม่งเตียงไม่พอว่ะขาดอยู่2คู่นะครับเดี๋ยวผมขอนอนก่อนแล้วกันเราต้องตื่นเช้าออกมาทำงานหากินก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาเหมืองตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเหมืองแถวบ้านเนี่ยมันลึกเกินไปคือมันแบบดิ่งลงไปเลยมันดิ่งลงไปข้างล่างเลยซึ่งมันค่อนข้างอันตรายนะครับเรามาหาเหมืองง่ายๆดีกว่าตรงนี้ตอนนี้ผมต้องการเหล็กก่อนนะครับก่อนจะขุดลงไปหาเหมืองจริง เราต้องหาทรัพยากรก่อนโอ้ยแม่งแตกไม่มีเหล็กเลยเหรอ ปกติบริเวณนี้มันต้องมีเหล็กนะครับแต่นี่แม่งไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยแม่งมีแต่ถ่านเฮ้ย มึงจริงจังไหมเนี่ยไม่มีเหล็กเลย เอ้ยเอาเลยเรือพังเฮ้ยซากเรือ โอเคแล้วถือว่าดวงเขาข้างอยู่เราได้ซากเรือแล้วคุณดูกูไม่ต้องลงเหมืองแล้ว EP เนี้ยลงเหมืองนี่เป็นอะไรที่ผมเกลียดมากนะครับแต่ว่าก็ต้องลงอ่ะนึกออกปะเดี๋ยวเราหาซากเรือก่อนดีกว่านะครับไป เผลอๆ EP นี้เราอาจจะได้การผจญอุ้ยเฮ้ยเกือบตกลงไปเตยโอเคกระโดดตรงนี้ไม่ตายใช่ไหม โอ้ชิตโอเคสวยผมค่อนข้างกลัวความสูงนะครับเฮ้ยแต่นี้แม่งมีปลานีโม่ด้วยว่ะไม่ใช่ปลานีโม่นี่หว่าคืออะไรวะ มันเป็นปลาหลากสีแต่เรือตรงนี้มันอยู่ในสภาพดีพอสมควรเลยเอ้ยมันมีภูเขาอย่างนี้ด้วยภูเขาแหลมเฟี้ยวเลย เฮ้ยตรงนี้มีเหล็กด้วยแต่เหล็กมันอยู่สูงเกินไปกูไม่เอาดีกว่าโอ้ยมันอยู่สภาพดีเกินไปอ่ะ โอ้นี่ได้ระเบิดนะครับ แล้วก็อะไรวะ มีมันด้วยโอ้แล้วกูจะขุดเอากล่องอีกกล่องนึงยังไงเพื่อน มึงทับกันอย่างเงี้ยต้องค่อยๆขุดนะครับใช้ความอดทนในการขุดก่อนถ้ากล่องนึงอยู่ตรงนี้แปลว่าอีกกล่องนึงต้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เปิดไม่ติดอ๋ออุ๊ย เฮ้ยกูเจอ Stand อาซาแล้ว Stand Arrow เฮ้ยเอามัน drop อย่างนี้เลยเหรอ เอาเดี๋ยวคุณดูเอ้ยมันไม่ใช่ของที่จะ drop เป็นอย่างนี้นะมันเป็นของที่เราต้อง craft นะครับเอ้ยไม่ต้องไปหา Stand ยากแล้วตอนนี้กูเจอ Stand Arrow ในฝันกูแล้วเฮ้ยแล้วเราก็เจอแผนที่ด้วยนะครับแผนที่ขอให้อยู่ไม่ไกล กูว่าอยู่ไกลแน่เลยวะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยคลิปนี้เราก็ได้ Stand ถือว่าคุ้มเอานับว่าคุ้มเลยโอเค1 2ปั๊ม สีชมพูแบบนี้ โอ้ Killer Queen ไอ้เหี้ยตัวเดิมไม่เป็นไรนะครับตัวเดิมก็ตัวเดิมเพราะว่า เอาจริงๆเนี่ยถึงมันจะเป็น Stand ที่เราเคยเล่นไปแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังถือว่าก็มันก็ยังดีอ่ะมันก็ถือว่าเป็น Stand ที่ดีเพราะว่าคลิกขวา
よし着弾
ตูม <laughs> แม่งดีเว้ย สวยมันต้องอย่างงี้เพื่อน แล้วผมลืมไปคือถ้าเรามีไอเนี่ยเราไม่ต้องใช้ pickaxe แล้วนะครับเพราะว่า
防げない敵
โอ้เสียงมึงดังเกินเพื่อน HK นะครับตอนนี้เราไม่ต้องขุดบล็อกแล้วไม่ใช่กูไม่ต้องใช้ pickaxe ขุดแล้ว มันจะเสียเวลานะถ้า pickaxe ขุดมันขุดช้า เราใช้นี่ขุดไปเลยขุดดำดิ่งไปเลยมันมีสูตรการใช้ Stand อยู่ครับแบบว่าแป๊บนึงนะ ปาบ นี่นะมันขุดบล็อกแตกเลยโดยที่แบบไม่ต้องเสียเวลาครับ ถึงมันจะไม่ได้ขุดเร็วแต่ว่าถ้าเป็น skill ตัว F อะนี่ไง skill ตัว F อะโอเค ไม่ลงเหมืองแล้ว EP นี้เดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กันนะครับไปหาของจากใต้ทะเลโอเคแต่ตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้วอะ ใกล้ค่ำก็ไม่กลัวตอนนี้กูมี Stand อะแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาตัดไม้ด้วยครับ ที่กูชอบตรงนี้แหละเอามา เพื่อน สวยเห็นว่าตัดไม้แบบแป๊บเดียวอ่ะโอเคนะครับ EP นี้เดี๋ยวลองไป หาแผนที่ดีกว่ากูไม่หาอย่างอื่นแล้วกูหาแผนที่นี่แหละแต่เก็บของก่อนเก็บของเก็บของเก็บของเอาไม้มาหน่อยเอาไม้มาหน่อยแล้วก็อะไรอีกวะ เอาถ่านมาหน่อยเอาอันนี้มาคราฟหน่อย แล้วก็มีระเบิดนะครับระเบิดนี่เราต้องใช้มันจะมีตัวหนึ่งที่ใช้จุดชนวนของมันนะครับแต่มันต้องใช้เหล็กด้วยดิโอเคอ้าวชิบหายแล้วลืมครับเรือ โอเค แผนที่ผมรู้สึกว่าเราต้องไปทรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาตอนเราเดินกลับบ้านมามันไอ้นี่เว้ยมันเล็กลงอ่ะแปลว่าเราต้องเดินไปทางนี้นะครับแล้วตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้วอ่ะกูไม่ชอบเลยบรรยากาศค่ำๆเอ้ยไปนอนก่อนดีกว่าครับคุณดู เราไม่อยากเสี่ยงตอนกลางคืนโอเคนะครับเรานอนก่อนดีกว่านะครับเพราะตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วเฮ้ยแต่คุณดูระหว่างที่ผมยืนรอเนี่ยผมรู้สึกว่า ไอตัวนี้เกิดว่ะ มันคือตัวอะไรวะมันคือ Stand นะครับผมจำได้อยู่แต่ว่ามันแบบ ตอนนี้เราสู้มันไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำเป็น EP EP ไปแล้วกันเพราะตอนนี้ถ้าเราสู้เราตายนะของกูแตกหมดโอเคกูว่าแถวๆนี้แหละ ต้องเดินไปก่อนนะครับ อุ้ยอ้าวอะไรวะกูดูแต่แผนที่แม่งกูล่วงเลย ต้องดูอย่างนี้ป่ะอ่ะ มันเล็กหน่อยนะครับแต่มันก็น่าจะมองเห็นอยู่แหละผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตรงนี้นะครับ โอเคกูว่าแถวๆนี้แหละ ปั๊บโอ้โหกูเกือบตายกูลงเรือมาทีกูเกือบตายเลยเฮ้ยผมว่าผมน่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้งจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ยโอเคแป๊บนึงผมขอจดพิกัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะเผื่อกูลืม เฮ้ยผมว่ามันฝั่งนี้แน่ๆแต่ว่ามันแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะแล้วนี่คืออะไรทำไมไม้มันเป็นอย่างนี้วะอ๋อ โอเคผมว่าตรงนี้โอ้แม่งขับไปกลางทะเลเลยชิบหายละไม่รู้เจออะไรข้างล่างด้วยคนดูจะเป็นบ้านผีนะครับบ้านผีธรรมดาทั่วไปแหละ เอ้ยมีกล่องด้วยว่ะแป๊บนึงผมขอลงไปหาก่อนแล้วกัน
キラークイーンに防げない敵ではない。
Stand กูใช้ในน้ำได้ตอนนี้กูไม่กลัวอะไรละ มาดิ มาดิ กล้าปะล่ะ
吹っ飛ばす。よし、着弾。
โอ้ เฮ้ยแต่กูหายใจในน้ำได้แต่ไม่ตลอดนี่หว่ากูลืม โอ้กูจะตายไม่เอา โอเค เฮ้ยผมเจอเรืออีกแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยหาก็ได้ อุ้ย โอ้
キラークイーン。
Killer Queen กูตายไอ้เหี้ย
キラークイーンに防げない敵ではない。
ไม่ต้องไม่จบแค่นี้แป๊บนึง ไอ้คลิปนี้กูว่าแม่งยาวเป็นชั่วโมงแน่เลยแค่นี้แม่งก็30 นาทีแล้วแป๊บนึงผมจำได้ว่าเราต้องไปทางนี้นะครับ โอ้ไม่เพื่อนผมจะได้ผมขับออกมาจากฝั่งทางนี้ โอ้สวยเกือบตายอีกรอบนึงไอ้ตรงนี้คืออะไรวะความสงสัยใครรู้อีกแล้วกู แป๊บนึงถ้าผมไม่ไปดูผมจุดสงสัยไม่ได้ว่ะทำไมเป็นสีอย่างเงี้ยทำไมเป็นสีอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวค่อยมาหาแล้วกันนะครับจำพิกัดไว้ก่อน โอเคตรงนี้นะครับ มันเป็นสีฟ้ามันเป็นสีฟ้าฟ้า กูว่าต้องมีอะไรแน่นอนโอเคนะครับตรงบริเวณนี้ตรงที่เราผ่านไปนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับนี่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอ๋อนึกว่าของจะหายหมดโอ้ไม่น่าลงไปห้าวเลยแม่งเอ้ยกูตายเลยของกูหายไหมเนี่ย แล้วของมันไม่ลอยขึ้นมาข้างบนด้วยนะ อ๋อลอยนี่หว่า อุ้ยไอ้เหี้ยมันตื้อไม่เลิกเลย ไม่กูจะไม่ตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย กูจะอยู่รอดคงกระพันแล้วแผนที่สมบัติกูไปไหนอะเพื่อนนี่ไงกูเคยเจอโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกูไปได้ละตอนนี้ อ๋อนี่โอเคเราเห็นขอบทะเลแล้วครับ โอเคแปลว่ามาถูกฝั่งโอ้มันอยู่บนเกาะด้วยนะคุณดูถ้าอยู่บนเกาะก็ยิ่งง่ายนะครับเราจะได้ระเบิดมันไปเลย
キラークイーンに防げない敵ではない。
กูใช้ Killer Queen ก็ได้นี่หว่า นี่แล้วขุดไปเลย
吹っ飛ばす。
เอา แล้วขุดไปเลยครับคุณดูสวย yellow yellow ไม่ก็ข้างบนโอ้ยเฮียโดน โอเคไปอยู่บริเวณตรงนี้ดิเฮ้ย
第一の爆弾。
อ๋อนี่กล่องอ๋อกูขุดแตกไปแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเคเอาอดดูเลยว่ามัน drop อะไร เฮ้ยแต่มัน drop เพชรด้วยว่ะโอเคสวยมัน drop ทอง drop เพชรนะครับแล้วก็ตามปกติของมัน drop ปลา drop ใต้น้ำแล้วก็หัวใจท้องทะเลนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้สมบัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เผลอขุดเลยไปหน่อยนึงไอ้เหี้ยของแม่งแตกเลยแต่ไม่เป็นไร กูได้เพชรมาคุ้มอยู่ได้เหล็กมาคุ้มโคตรคุ้มเลย
キラークイーンに防げない敵ではない。
โอเคปัญหาของเราตอนนี้คือกูกลับบ้านไงเนี่ย กูลืมทางโอ้เอาจริงที่ผมอยากได้ผมไม่ได้อยากได้เพชรขนาดนั้นแล้วตอนนี้ผมอยากได้ redstone ว่ะ แต่ redstone นี่มันต้องแบบว่ามันต้องขุดเราต้องขุดลงไปข้างล่างนะครับนี่โอเคทางบ้านกูจะสูงแบบนี้แหละโอเคตรงนี้ ตรงนี้คือบริเวณที่เราจะไปสำรวจนะครับ EP หน้าเนาะโอเคนี่เราก็เจอสมบัติเรียบร้อยแล้วว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะไว้ชอบลืมกดไลค์ผมด้วยก็โอเคซอมบี้เด็กชิบหายแล้ว ไม่นะ ไม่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 ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ ขอหนีก่อน ถึงบ้านแล้วกูจบคลิปเลยกูสัญญา สวยโอเคว่าคลิปนี้กูไปแล้วผม เจอกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันลงจากเรือไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเอากูลืมวิธีลงจากเรือ เอาจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเกือบตาย แล้วกดกระโดดอ๋อโอเคโอเคกดกระโดด
キラークイーンに防げない敵ではない。
ฮึบ เออไม่ใช่ดิเมื่อกี้นี่กูกดกระโดดไม่ได้